ดานี่นี่อึ่งนี่นี่พี่น้อง จับมันก่อนเดี๋ยวมันไป แน่ นี่หาจับอึ่งพี่น้องได้แล้วตัวเขียดเขียดจับหาจับเขียด ได้แล้ว ได้แล้วนี่ หาจับเขียดก่อน นี่เนาะพี่น้อง นี่ก็คือเขียดเหลือง โตบักใหญ่เลยนี่
หลายเติบเกิน
นี่กบตัวนี้ อึ่งเขียดเท่านั้นหรอมั้ง อยู่ท่านผู้ชมอันนี้ก็คืออึ่งที่พวกเฮาทีมงานไปก้านมาเนาะท่านผู้ชมนี่นี่นี่โอ้กำลังคานออกมาเลยปรุงแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็กำลังฟดกำลังเปื่อยแล้วท่านผู้ชม ทางนี้ก็คือเมนูปิ้งเขียดแล้วก็ปิ้งอึ่ง อึ่งก็จ่ายบ่ สุดยอดเลยสุดยอดเลยหาเลือกตัวไม่ใครเลยเบิด ตัวคักจุดจวดเลยมันนี่
จวด ส้มมาเอา
ท่านผู้ชม สดๆเลยเลยนี่
เนาะท่านผู้ชม
โอ้เห็นอึ่งแล้วเห็นอึ่งแล้ว พี่น้อง โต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 อึ่งที่นี่ หมดธรรมดาเนี่ยนี่อึ่งเนี่ยนี่พี่น้อง จับมันก่อนเดี๋ยวมันไป แน่ นี่หาจับอึ่งพี่น้องได้แล้วตัวหนึ่ง ยัดใส่ข้อง ไปต่อ อ๋อนั่นเป็นตาเขียดด้วยนี่ ฝนตกขนาดเมื่อคืนนี่ โอ้กระปาดอันนี้ยายาเฮาบ่เอา ไปต่อ เห็นแล้วทางนี้ โอ้ สองตัวสองตัว เห็นแล้วเห็นแล้ว กำลังลีเลย พี่น้องพี่น้อง เขียดเขียดจับพาจับเขียด ได้แล้ว ได้แล้วนี่ จับเขียดก่อน โอ้ตัวนี้มันเขียดเหลืองนี่นี่นี่ อันนี้เขียดเหลืองนี่ นี่เนาะพี่น้อง นี่ก็คือเขียดเหลือง โตบักใหญ่เลยนี่ นี่สองตัว ได้บอลเดียวสองตัวเลย บ่เท่ๆนะบ่เห็นเพิ่นเด้พี่น้อง ตัวนี้เพิ่นปินหลังซะเลยนี่ เปลี่ยนโคมพี่น้องเอ้ย โคมหมดกี่นี่ เห็นนี่แล้วเห็นนี่แล้ว โอ้ หูตัวไวแท้เกียดนี่ โอ้ก็บ่รอดดอก จับเพิ่นก่อนแล้วนี่ เห็นแล้วเห็นอีกแล้ว เขียดโอ้ฝนตกเมื่อคืนนี่พอได้มา อยากลง แหงหมดพี่น้องโอ้ยลงแหงเอายากอีหลี บ่ได้มัน ด้ามดีก็บ่ได้มันมันลงแหง อึ่งบ่ตัวนี้ หรือว่าเขียดหรือว่ากระปาด โอ้ยกระปาดอันนี้เมาก็ลาย ใส่ละเขียด เห็นแล้วพี่น้อง เขียดตัวบางใหญ่เลยนี่ พบเอาเพิ่นกัน เขียดแม่ไข่ได้นี่ พี่น้องเอ้ยโอ้โถ เขียดเขียดเขียด เขียดแม่ไข่ เห็นตัวตุ้ยๆพี่ๆใครแน่ มีกำลังใจจับ เขียด นี่พี่น้อง โอ้บ่แม่นครับคิดว่ากบเขียดพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ ได้แล้ว ตัวหนึ่ง โอ้เขียดหมูใหญ่ตัวนี้เลย โอ้ เขียดหมูอ่ะ ตัวใหญ่เติบผม นี่ ใหญ่เติบ ตรงเหมาะแก่ การปิ้งนี่เลยนี่ พี่น้องเอ้ย เขียดหมูตัวบางใหญ่ นี่ได้เห็นแล้วตัวนี้ โอ้ อย่าลงอันใด ตัวตัวตัว โอ้ตัวน้อยตัวไม่ใหญ่ไปได้นี่ ตัวนี้แม่นนักเขียน โอ้แม่นแม่นแม่น มาเมื่อคืนบ่ได้ออกบ่ได้ออกซ้ำนี้ได้ แย่งหาให้หนึ่งเพื่อสิเห็นนี่โอ้ย บ่ธรรมดา นี่ ดินมันสุ่มเด้มื้อนี้ ก็เลยเห็นแน่ มีแน่ ไอ้ตัวนี้เห็นนี่แล้ว โอ้เต้นถัดลักเถอะเว้ย ขยุบขยุบไปแล้ว โอ้กันมาตอนฝนตกนี่เพิ่นแล้วนี่ เนาะพี่น้องเห็นบ่ มาตอนฝนตกนี่ปะเพิ่นละ เขียดนี่ก็ตั้ง ลักอีหลีเพิ่นนี่ เพื่อสิได้แต่ละตัวนี่ เอามาเบิ่งดูนี่ ทางนี้ก็ได้แต่ซ้ำนี่นี่
อืมหลายเติบอยู่
นี่กบตัวนี้ เอิ้งเขียดเท่านั้นหรอบ่ ฮะ นี่ซ้ำนี่ ใช่ เบิ่งดู เออโอ้ลงแดงลงแดง บ่เห็นยังไง โอ้กระแปะบ่นะ หักขาอยู่บ่ บ่ได้หักเลย
กันนะครับ
กดละหักเลยกันนะ ไปไปกลับมา พอได้กินพอได้กินสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับบ่าวตุกอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้บ่าวตุกจะพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดเมนูต้มอึ่งเนาะท่านผู้ชม แต่ทีมงานของเฮาก็ได้ไปก้านอึ่งมาเมื่อคืนนี้เนาะก็ได้หลายอยู่ท่านผู้ชม อันนี้ก็คืออึ่งที่พวกเฮาทีมงานไปก้านมาเนาะท่านผู้ชมนี่นี่นี่โอ้กำลังคานออกมาเลยพี่น้องอันนี้ก็คืออึ่ง ที่ บ่าวตุกไปก้านเมื่อคืนนี้เนาะโอ้กำลังเป็น มีแต่แม่ไข่พี่น้องเลย เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป เบิ่ง วิธีการต้มอึ่งนำกันเลยท่านผู้ชม ไปเลยพี่น้อง หลังจาก ทีมงานของพวกเราเนาะได้อึ่งมาแล้วพวกเราก็กำลังต้มเนาะ กำลังปรุงแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็กำลังฟดกำลังเปื่อยแล้วท่านผู้ชม ทางนี้ก็คือเมนูปิ้งเขียดแล้วก็ปิ้งอึ่ง อึ่งก็มีแต่อึ่งแม่ไข่ อ๋อสุดยอดเลยพี่น้องเลยฝนตกไหม หากระตกเนาะ เอ่อบ่าวตุกก็ได้ไปก้านเนาะเมื่อคืนนี้เนาะก้านอึ่งมา เครื่องปรุงเฮาก็โอ้มีหลายแนวท่านผู้ชม มีแต่รอท่าให้มัน เปื่อยให้มันฟดคักๆแล้วเฮาก็ตบท้ายด้วย ผักแพรวเนาะภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าผักแพรว แล้วก็มะเพ็ดคั่วเพื่อว่าให้มันหอมเนาะ เอารออดใจรอท่าจักหน่อยท่านผู้ชม อ่า หลังจากที่พวกเฮาต้มสุกแล้วเนาะตอนนี้ก็ทีมงานของพวกเฮาเนาะเบิดสายซิง กำลังตบตักต้มอึ่งเนาะ อ๋อสายแดนมานี่สายแดนกระจายบ่ อ๋อสุดยอดเลยสุดยอดเลยหาเลือกตัวแม่ไข่เลยเบิด ตัวคักๆจวดๆเลยมานี่
จั่ว
สุดยอดเลยสุดยอดเลย ต้มอึ่ง
สัวบ่
ต้มต้มบริสุทธิ์ ใบผักแพรวมาจากโพไปเลยนะอ๋อมีข้าวคั่ว ข้าวคั่วกันหน่อยกินหอมตวด
แค่คนหนึ่งชั่วโมงก็เบิด
ฮะ
ๆพอแล้วมันได้แล้วโอเคแล้ว พอ เอาถ้วยนะ หน้าตา น่ารับประทานเลยท่านผู้ชม มีทั้งต้มอึ่งแล้วก็ ปิ้งอึ่งปิ้งเขียดพร้อม
ปิ้งปลาทูนำ
ยอดเลยเนาะโอ้ปิ้งปลาทูบ่ บ่ปานใดอาหารบ่แม่นอาหารพื้นบ้านตัวนี้ละอาหารพื้นบ้านคักๆเลยนี่
ถ้าท่านผู้ชมบ่มีค่าบ่เป็นหยัง
คักแท้เลยนี่ อืม
ค่อยมีเสมอ
น่าน
เอ๊ะ
บ้าเบิด เอาจานมาจานมาใส่ นี่เอาใส่ตัวนี้
เว็บแล้วเอาผ้ากันเปื้อนให้ด้วยนะ
เอาไหม
เอาไปอย่างไรกับเพื่อน เอาแบ่งไว้
ทำ
อืมเอาเลย
สุดยอดเลยเนาะนี่เนาะ
เอาบ่งัดมาเมื่อกี้นี่ครับข้าง
งัดอยู่ใช่
งัดยัง
อยู่ป้อมพอ
โอ้เดี๋ยวมางัดไม้งัดฟืน
ป้อมประการ เอาเราเบิดเอาเราเนี่ยโอ้ยจะกินเหล้า
อืม อืม
ไม่ต้องพูด
เนี่ยเนี่ย
ปูสะไหมไหน
ไปฟังไหม
เอาตู้เอาไว้กันเลยเดี๋ยว
ไปไปไปได้ได้ได้เราไปปูสะทานนะ
ได้เนาะ ไปเอามาเลย มีทั้งตำถั่ว
เอาเอาบ่วงมาอีแม่เบิร์ด
ตำถั่วเปี้ยงปิ้งเขียด ต้มอึ่ง
สัวอึ้งครับพ่อแม่พี่น้องสัวอึ้ง
ปิ้งอึ่งมันก็คักนั้นแล้ว
ไปไป
พี่น้องเอายอมาเบิดเอาไป
ไอ้จ้อย พี่ได้ปูอยู่ล่างรถพ่อพี่
เอาข้างหลังแล้วไป
วันนี้เราจะได้ไปรับประทานแล้วนะ
หมดขั้นตอนการกินแล้วนะท่านผู้ชม เอาจังหวะนี้เลยเนาะ อ๋อต้องสุดยอดเลยพระเข้าสามัคคีมื้อนี้ บรรยากาศดีตอนเที่ยง มีต้มอึ่ง ปิ้งอึ่งตำถั่ว แล้วก็ปิ้งเขียดอ๋อคักๆๆๆเมนูมื้อนี้ท่านผู้ชมเอ้ย มาพี่น้องกินต้มอึ่งนำกัน
ด้วยแม่แล้ว
มาเลยมาเลย เมนูต้มอึ่งเข้ามา เอาโบกซะละนะ เราจบอยู่ไหนเบิด
อันนี้มันเป็นที่เด็ดของที่เฮาเนาะ
อุ้ยไปออกกล้อง
เหล้าขาวเหล้าขาว นั่งทางนู้นทางนี้ก็ได้ทาง
นี่ละนี่ละ
เออไปเออ
ต้องคาเฟ่เหมือนกันนะ
จบเลย
โอ้ยปลาลูก
ไม่ยังมันต้องแบบนี้แม่สลับสิ
เอามาเอามา
โอ้
เอามาเห็น
โอ้ยบ่เข้ากันได้
บอมานะบอบอบอ
ไม่เป็นคน
บออยากให้ดังนะ
อึ่งแม่ไข่อึ่งแม่ไข่ แม่ไข่
เริ่มนะ ครับครับ
ครับ มาไหม มานะ เอออยากมา
สุดยอดเลยพี่น้อง แม่ไข่ สุดยอดเลย
อยากมาชิมพี่นะของมันมีน้อยได้อยู่เลย
สุดยอดไอ้แม่ไข่ยังยังมือยังมือ
โอ้โหท่านผู้ชม
แม่ไข่สดๆเลยพี่น้อง
เออมันหลายกว่านี้
เฮ้ย
ท่านผู้ชมมามาครับ
ท่านผู้ชม สดๆเลยเลยเนี่ย
เนาะท่านผู้ชม
ว้าสดๆอีกซุกแล้ว
สุกแล้ว
ว่าปิ้งมาสดๆเลยเลยเนี่ย
เอาเยอะเอาเยอะ มามาครับ
ปิ้งไข่
วิ่งเหรอ
ไปไปตัวไข่มันมีน้อยหน่อยนึง
ตัวไข่เอาเบิดแล้วบ่
มาวะมาวะ
ไม่เจริญเนี่ย โอ้วิดีโออายุ
น่ะคือ น้ำวะโอ้ยบ่คือวะ
ตัวนี้มันคือบุมีไข่ของท่านผู้ชม
ดีเนาะ
ครับ
อ่ามันไปปล่อยบ่ได้จ้ะ
อืมท่านผู้ชม มีบีไหมเนี่ย อีเหี้ย
มันน้อยเลยฮะตามตากบแล้ว
โอ้ใส่เหล้านี่ก็ครับฮะ
มาเบิดเอาเจ้าอ่ะ
โอ้ยบ่กินบ่แซ่บกินแบบเนี้ย
กินอะไรจังครับ
มาหมดตู้โลดบ่หิ้งโลด
แน่นะ เอาใส่ก็ออกหัวไปเลย
เอาเบิ่งหน่อยแม่น้ำมันโตกับมันนะ
โอ้ยบ่กล้ากินอีก
อืม
คือกา
เนี่ยถ้ากูยินกูก็ได้เสนอก่อน
เออให้เราสบายมาตัวให้เบิ่งนะ
ไอ้ทุก
ง่ายโพด
ก่อนนะ
กินบ่แซ่บอันนั้น